นะครับก็เขาเหมือนเดิมครับใส่ใจเกิดมาตุ๋ยนะวันนี้ก็มาอยู่ที่ที่ไหนครับสมุย
สมุย
สมุยครับสมุย
เรามากับท่านประธานเรา
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ท่านประธานไม่อยู่
เราก็มาใส่กระสอบคนนะก็วันนี้เราก็จะทำอะไรครับ
ฮะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานแต่ว่าแดดร้อนมากเลย
ร้อนมากครับ
ประมาณ37 องศาเซลเซียส
โอ้ ร้อนตายแล้ว
โลกทำให้โลกเราร้อนไงเพราะฉะนั้นเรามาใช้ถุงผ้ากันดีกว่า ถูกไหม
ถูกครับ
ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ปั่นจักรยาน
เราปั่นจักรยาน มา
เราไม่ขับรถแล้ว
ไปก็ไปปั่นกันเลยดีกว่า
ไป
ไปคุณปั่นผมซ้อนตามมาครับ
Welcome to Samui Island.
คุณคิดว่าบรรยากาศนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็สดชื่นดีนะครับ
หรอ
ครับผมสมุยนี้ก็ดีนะครับเนี่ย
โอ้โห
นะ
คุณนี่คล้ายๆชาวบ้านผมเลย
โอ้ยมันก็คล้ายๆกันแบบ
อ๋อทะเลเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่นี่ส่วนใหญ่มีแต่ชาวต่างชาติ
ลองมองชาวต่างชาติครับตากล้องเราครับ
มีแต่เขมร
Hard to find sunshine is riding all the time at เกาะสมุย เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่เคียงด้ามขวานทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใครเกาะบ้านผม มีแค่เพียงต้นพร้าวและลิงทับมนที่สนว่องไวแต่ลิงบ้านผมมันดังกว่าใครเรื่องขึ้นพร้าว และทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป นี่มันมีดีอะไรที่บ้านผม นะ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 ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจ
ทำอะไรไหม ตอนมาชิมอะ เราเคยเปิดใจพิธีกรไปแต่ว่า
มัน
มันเสือกลี มันดันลีเลยแบบอดเลย ดูวิวครับของเกาะสมุย เป็นอะไรที่สวยงามมากดูคลื่น
คุณอาจจะไม่เคยเห็นวิวสมุยแบบนี้นะครับ
ทะเลครับ จะมีที่ไหนสุขใจเท่ากับ เมืองไทยอีกแล้วชาวต่างชาติเยอะแยะ
บ้านเรา
คนไทยไม่มี
มาเข้าเรื่องเลย
นะ
เข้าเรื่องคุณเลย
ไม่ รีบ
เดี๋ยวคนดูเบื่อคนดูต้องมาแล้ว
กูรีบ
จริงๆเรามาคุยเรื่อง ผมว่าคุยเรื่องเกี่ยวกับครูโรงเรียนเราหน่อยไหมแต่ไหนเราก็จบสักที
คุณจะเผาใครครับ
ฮะ
คุณจะเผาใครครับ
โอ้ยสีผมเลยตอนนี้แนวเนี่ย
ไอ้
ตอนนี้แนวมปลายเนี่ย
ชื่อครับชื่อ
ชื่อไม่ต้องพูดชื่อแล้ว
เอาเป็นฉายา
เขาเรียกกันอีเกี่ยวอุ้ยแรงนะอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกกันว่า ฟ้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะคนอื่นเขาทำอะไรเขาไม่อะไรเลย
ขอเปิดเฟซดูนะมึง
แต่แบบพอ เดี๋ยวให้ตุ๊ดเสียงไปพอเจอหน้าผมเหมือนเขายังไงก็ไม่รู้
เออ เหมือนกับ คู่แค้นเมื่อชาติปางก่อน
ผมไม่เข้าใจถามว่าถ่ายเนี่ยร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อน
ร้อน เราลองเดินมาคุยไปเดินไปคุยไปสิ แต่ยาหายเลย แล้วมีคนหนึ่งแหม่ถามว่าผมตัดผมอย่างนี้ผมผิดปะในเมื่อผมจบ
โอ้ยคนนี้เขาเป็นคนใหญ่คนโตนะ
ในเมื่อผมจบแล้วอ่ะ
ไอ้เราไม่ต้องแคร์แล้วไอ้
ผมจบแล้วแต่ว่าที่ผมมาโรงเรียน แล้วผมใส่ชุดโรงเรียนมันก็ไม่ผิดจะให้ผมใส่ชุดนอกมันก็ผิดนะ
อันนี้คือตอนที่คุณไม่มีชื่อไหมครับใส่เสื้อไม่มีชื่อมา
ไม่ ใส่เสื้อเนี่ยแต่เขาเห็นผมอย่างนี้ไงบอกเขาเห็นนะผมบอกล่ะ
อ๋อ อุ้ย
อะไรเงี้ย
อ๋อเขาบอกผมว่าคุณนี่ตัดผมอะไรนะสิงโต
อะไรก็ไม่รู้แล้วว่าพอไปพ่อบอกเลี้ยวซ้ายแม่เลี้ยวขวาแม่ไม่ปิดประตูแล้วไม่ปิดประตูแล้วแล้วพ่อนอนนอกบ้านเลย ไม่ใช่
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เฮ้ยเราจะเดินไปไกลไหม
แล้วแต่กล้องไม่มาถ่ายข้างหน้าล่ะครับ
เออกูไม่ร่วมกัน
แหมยังมี อยากรู้อีกเรื่องนึงก็คือแบบว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ครับ ทำไมคุณครูชั้นเราเนี่ยสอนไม่เคยจะอยู่ประมาณนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เปลี่ยน ถาม แล้วปีหน้าเนี่ยเรา พักก่อนไหมไปเอาจักรยานแล้วมาด้วยดีกว่า จริง
ครับก็มาถึงนี้นะวันนี้เราจะเก็บไม่นะครับไปครับ
เผาตากล้องกันเลยดีกว่า ตากล้องไงทางถ่ายไปถ่ายไปตรงไหนดิ แม่กลับมา
ผมอยากรู้จริงๆว่า
มันดูดีตรงไหน
ทำไมอ่ะ
มันหล่อตรงไหน
ทำไมครับทำไมตากล้อง
มีแต่คนชอบมันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมนี่ดูไม่ดีตรงไหน
บอกให้ไหม
บอกเลยดีกว่า ผมดูไม่ดีตรงไหนทำไมไม่มีใครมาชอบผมมั้ง
ก็นะถ้าเกิดใครได้ดู part 3นะครับที่พี่เด็กบอกว่าคุณนี่เหมือนไม่อาบน้ำเลยเนี่ยนะต้องไปติดตาม part 3ว่าเป็นยังไง
คือถ่ายแต่ละครั้งผมก็ไม่เคยได้ดูสักครั้งอ่ะ
ใช่ครับ
คุณก็เอาไปลงอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
แหมครับครับ
อยากบอกว่าบรรยากาศดีมากครับถ้าเกิดเปลี่ยนคนนั่งข้างจากคุณเป็นคนอื่นนี่จะปวดมากเลย
ขอระบุชื่อหน่อย
บอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวมีเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเราไปคุยกันริมหาดตรงนั้นดีกว่า
เว้ย
ครับ
นะ
ไปตอนนี้เราไปไหนต่อ
ไปคุยกันที่ร่ม ปิ๊งไหม
ปิ๊งหายตัวไหม
เออ
งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า
เอาไปสมุยนี่มี ปลาหมึกด้วยนะ
ใช่ครับ เหมือนบ้านครับ
ฮะ เออ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย คุยอะไรไม่เปิดฉาก
มันก็คล้ายๆกันนะครับทะเลเหมือนกัน
ลงมาเถอะเดี๋ยวเราจะโดนปรับ เดี๋ยวไปไหนกันต่อดีเลย
กลับ
กลับเลยเหรอ
กลับ
กูร้อน
ผมกะไว้แบบจะเดินริมหาดไปเรื่อยๆดีกว่านะ
มีท่าเลย
จะพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ฮะ
จะพูดถึงเรื่องอะไร
มึงเป็นเอาห้วยมา
มันก็คงเป็น part สุดท้ายแล้วแหละ
ครั้งสุดท้ายที่จะทำ
ที่ได้ทำก็คงเดินหาดไปก็คุยเรื่องชาวบ้าน เรื่องเพลงไม่ต้องคุย
อยากเผาใครก็
เออ
ไป
เราก็เดินมาถึงตรงชายเกาะสมุยแล้วนะ
Come on
ไปครับ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ผมอยากบอกว่าผมหิวข้าวแล้วคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ ก็ อย่าเพิ่งใจเย็น
เดินถลักเลย
กูเมาแล้ว
เราอะไรครับ
ผมอยากจะบอกว่า
ว่า
ทุกเขาอยู่ในความทรงจำผมตลอดอ่ะ ผมเก็บเขาไว้แบบยังไงอะ
ยังไงครับ
คุณจำตอนม.5 ได้ไหมที่ผมทำแกรี่ให้เขาอะ
จำได้
ผมทำให้เขาแล้วผม
80 90หน้า
ตอนนั้น <laughs> มันเป็นกล่องใส่กล่องสีเขียวไว้ด้วยแล้วก็มีบอร์ดรูปเขา โหอยากจะบอกว่า ผมเห็นเขาผมเห็นเขาถือนี่ผมดีใจมากเลยนะ ผมแอบมองเขาจากด้านบนตอนนั้นผมอยู่ม.5 ผมเห็นเขาถือผมรู้สึกดีใจมากนะ
ครับ
ดีใจมากจริงๆที่แบบเขาถือกลับบ้านเองอะ
ไปเจอเพื่อนไหมทักหน่อยทักหน่อย
เอาดี
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
แล้วก็ Facebook
เป็นมุกทำไมครับ
ปกติเอ็มผมไม่ได้คุยกับเขาเลยแต่ว่า ตั้งแต่วันนั้นที่ผมไปทักเขา
ครับเขา
ผู้หญิงเสื้อลายเอ้ยผู้หญิง
เอาเจออีกแล้ว
เอ้า
เสื้อดำผู้ชายเดียว
สวัสดี
ผู้หญิงเสื้อดำผู้ชายเสื้อลาย
อุ้ย ใครครับ
ฮะ
ผู้หญิงเสื้อดำผู้ชายเสื้อลาย
นั่นแหละเขารู้
อ๋อ
ตั้งแต่ผมไปทักเขาวันนั้นผมก็ดีใจเลยที่แบบเขาคุยเฟซกับผมด้วย
เอา
เอ้า
อ้าว
มาเจออีกแล้ว
คือมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราคอยมานาน
ที่เราฟังมา
ใช่
นะ
รูปก็ยังไม่มี ผมเคยทำอะไรไว้กับเขาหลายอย่างแต่ไม่ได้ให้หลายอย่างเหมือนกันนะ
กินข้าวเถอะ
กินข้าวเถอะ
หิวข้าวแล้วพอเถอะ
ก็นะผมก็